สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอ่าเอาทรงผมทรงนี้มาให้ดูนะคะ ทรงนี้ไม่ใช่ทรงใหม่หรอกนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ สั่งเข้ามานะคะ แล้วทีเนี้ยที่ร้านนะคะไม่ได้มีทรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะตอบโจทย์ หาทางตอบโจทย์นะคะ นี่นะคะอ่านี่ลูกค้านะคะ สั่งเป็นทรงเขาส่งตัวอย่างมาให้ดูนะคะ แต่ขอสงวนสิทธิ์เรื่องเอ่อ เอ่อลูกค้านะคะว่าท่านไหนนะคะ ก็เราก็แนะนำทรงนี้ไปนะคะว่าให้เอามาตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งแบบนี้นะคะ ก็แม่ค้าเนี่ยลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ นี่อันนี้คือตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันทำสีนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งทำสีด้วยนะคะ นี่ถึงเวลาทำสีแล้วนะคะ ก็การผสมเฉดสีนะคะ ก็จะบอกว่ามันไม่ได้แบบตายตัวนะคะ แล้วแต่ว่าโทนผมที่ลูกค้านะคะ สั่งมาเป็นแบบไหนเราใช้วิธีผสมนะคะ ไม่ใช่แบบว่าทำสีตามกล่องนะคะอ่าอันนี้ก็ทำเสร็จแล้วเนาะลงสีเสร็จไม่ใช่ทำเสร็จนะอ่าลงสีนี่ดูเลย ถ้าผมแท้นะคะ ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำสีง่ายอ่ะทิ้งเวลาเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งแค่สีเบาๆนะคะ น้ำตาลอ่อนนะคะ ออกอ่อนๆนะคะ ไม่สว่างอ่ะช่วงเวลาที่รอคอยนะคะ สมาชิกในบ้านของเรานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ มาแอบดูสักนิดนึงอ่ะเป็นยังไงบ้างอ๋อโอเค นี่ผ่านไปแค่สิบนาทีเองนะคะเนี่ยสิบนาทีอ่ะพอละ เพราะว่าผมแท้นะคะ ค่อนข้างที่จะออกสีง่ายนี่ไง น้ำตาลอ่อนนะคะ เอาไปสระอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอามาไดนะ ค่ะ ไดเพื่อเตรียมแพ็คนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแตนแตนถ้าสนใจสินค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท Ann-Wigs นะคะ นี่ นี่ใส่ hair code นิดนึงค่ะ แนะนำเลยนะคะ ดีมากๆ อ่ะ มาดูเลยแตนแตนแตนโอเคค่ะ สนใจสินค้าอย่าลืมติดต่อมาที่ ไลน์ แอท Ann-Wigs นะคะ ก็ช่วงนี้ร้านยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าสั่งออนไลน์ได้ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ